โอเคค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ Facebook Live ค่ะ ที่เรียกว่าคุณพ่อคุณแม่รอคอยอย่างมากเลยนะคะ ในหัวข้อของลูกน้อยทำร้ายตัวเองค่ะ ต้องทำความเข้าใจไม่ใช่การทำโทษนะคะ โดยวันนี้จะอยู่กับคุณหมอไข่มุกค่ะ แพทย์หญิงหทัยพัฒน์วิทยาศักดิ์พันธ์นะคะ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ใครมีคำถามเกี่ยวกับลูกๆนะคะ ที่เป็นเด็กเล็ก เด็กโตวัยรุ่นก็เดี๋ยวพิมพ์คำถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค คุณหมอเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่
<chuckles>
อ่ะในเรื่องของลูกทำร้ายตัวเองเนี่ยสาเหตุก็คือจะแบ่งเด็กเป็นช่วงๆใช่ไหมคะแบ่งเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะเราก็จะแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มเด็กเล็กเลยนะคะกับกลุ่มเด็กโตหรือกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะคะเนื่องจากสาเหตุจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะในวันนี้เราอาจจะพูดถึงในกลุ่มของเด็กวัยรุ่นเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีเรื่องของการทำร้ายตัวเองค่อนข้างสูงขึ้นนะคะส่วนในเด็กเล็กเองหมอก็จะพูดฟังคร่าวๆละกันนะคะแต่วันนี้อาจจะไม่ได้เน้นมากนะคะ
ค่ะ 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 โอเคค่ะ
ค่ะในส่วนของเด็กเล็กอะค่ะการที่เขาทำร้ายตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของช่วงตามวัยพัฒนาการได้นะคะคุณแม่จะเจอเรื่องของว่าเด็กในเรื่องของการทำร้ายตัวเองได้ในช่วงอายุประมาณสัก สองถึงห้า ปีนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากในวัยเนี้ยในเรื่องของภาษาของเด็กเนี่ยยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่นะคะเด็กยังมีคลังคำศัพท์ที่ไม่ค่อยเยอะ
อืมค่ะ
นะคะดังนั้นเวลาที่เขารู้สึกเสียใจกังวลกลัวหรือโกรธเนี่ยเขาไม่สามารถสื่อออกมาเป็นคำพูดได้นะคะก็จะออกในรูปแบบของพฤติกรรมแทนเด็กบางคนก็จะลงไปดิ้นกับพื้นร้องไห้ทุบตัวเองเอาหัวโขกกำแพงได้เหมือนกันนะคะแต่พอเขาโตขึ้นเนี่ยเรื่องของพัฒนาการภาษาเขาดีขึ้นเขาเริ่มสื่อความหมายได้มากขึ้นปัญหาพฤติกรรมเหล่านี้ก็จะค่อยๆลดลงไป
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่เราก็ยังเจอได้นะคะในกลุ่มเด็กบางคนที่มีพัฒนาการล่าช้า
อืม
เช่นกลุ่มเด็กออทิสติกหรือกลุ่มที่มีเรื่องของปัญหาทางสติปัญญานะคะถ้าเขามีปัญหาพัฒนาการล่าช้าเขาสื่อความหมายไม่ได้ก็จะเจอปัญหานี้ได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ
อันนี้เป็นเด็กเล็กก่อนใช่ไหมคะอ๋อ
แต่ ใช่ ค่ะ
แต่เราต้องแยกประเด็นกับว่าทำร้ายตนเองกับทำร้ายคนอื่น
ใช่
โอเค อ่ะต่อเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าในวัยรุ่นเนี่ยพัฒนาการเรื่องของภาษาหรือว่าเรื่องของคำศัพท์ต่างๆเนี่ยเขาเหมือนผู้ใหญ่แล้วนะคะเขาสามารถสื่อความหมายเล่าความรู้สึกของตัวเองได้นะคะแต่ในวัยรุ่นในเรื่องของการทำร้ายตัวเองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดการความเครียดมากกว่านะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะจัดการความเครียดในที่อยู่ในใจของเขาได้นะคะเด็กกลุ่มนี้มักจะเป็นเด็กกลุ่มที่มักจะเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ข้างในไม่ค่อยเล่าหรือค่อยปรึกษาใครนะคะเขาไม่สามารถที่จะระบายหรือสื่อสารออกมาได้นะคะพอเขาเก็บมันเข้าไว้เยอะๆนะคะพอถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องหาทางระบายออกมานะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ทางระบายออกใช่ค่ะ
มันก็จะออกมาในรูปแบบของการทำร้ายตัวเองได้
ค่ะ วัยรุ่นนี่คืออายุเท่าไหร่นะคะ เผื่อคุณพ่อคุณแม่บอกว่า เอ๊ะ เด็กม.ปลายหรือเปล่า เราจะมองเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วเริ่มที่ เริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะคุณหมอ
วัยรุ่นจริงๆก็สักประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองปีขึ้นไป
สิบเอ็ดสิบสอง ปีขึ้นไปก็อยู่ประมาณสัก
อะค่ะ
ม เอ่อประถมปลาย
ตอน
ม.ต้นอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
เป็นช่วงที่แบบน้องกำลังแบบเปลี่ยนย้ายโรงเรียน
เปลี่ยน
หรืออะไรอย่างงี้ด้วยอะนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ อืม ต่อเลยแล้วกันนะคะ เอ่อ อย่างเมื่อกี้ อย่าง อย่างเมื่อกี้เราแบ่งประเภทเด็กกันแล้ว ใช่ไหมคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เมื่อแบบว่าถ้าเห็นพฤติกรรมแบบเนี้ยค่ะ พบว่าลูกอะมีพฤติกรรมการทำร้ายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีการยังไงที่จะเข้าไปช่วยเหลือลูกบ้างคะคุณหมอ
ก่อนอื่นเลยนะคะคือคุณพ่อคุณแม่ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าเออลูกเราเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะแล้วเขาก็ต้องการการได้รับความช่วยเหลือนะคะอันถัดมานะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องลงไปทำความเข้าใจกับลูกมากขึ้นนะคะรับฟังเขามากขึ้นว่าตอนเนี้ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะซึ่งการที่จะให้ลูกของเราเนี่ยเข้ามาปรึกษาหรือว่าเล่าปัญหาให้เราฟังได้เนี่ยต้องเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ดีก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวอย่างเช่นยังไงบ้างคะคุณ
อ่า ใช่ ค่ะ อ่าอย่างเช่นอ่าพอปัจจุบันนะคะพอเด็กเริ่มโตเข้าวัยรุ่นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะอ่าเด็กสมัยเล็กๆเราจะเห็นว่าลูกเราก็เข้ามาปรึกษามาคุยมาเจาะแจ๊ะอะไรด้วยนะคะแต่พอเริ่มเข้าวัยรุ่นขึ้นเด็กก็เริ่มหันไปติดเพื่อนนะคะเริ่มห่างออกไปอยู่ในห้องส่วนตัวนั่งใช้มือถือมากขึ้น
คุณหมอ ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกก็จะไม่ค่อยเข้ามาปรึกษาปัญหากับเราเท่าเดิมใช่ไหมคะก็เริ่มค่อยๆห่างออกไปบางทีมันก็ไม่ทันรู้ตัวเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดปัญหานี้เราอาจจะต้องกลับมาจูนกันใหม่
ค่ะ
ใช่ค่ะกลับมาสร้างความสัมพันธ์กันใหม่
อ่า ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัวก่อนอะนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วอาการเหล่านี้อะค่ะ ถ้าหากว่าเป็นตั้งแต่เล็กนะคะ อาการเหล่าเนี้ยจะสามารถหายไปเองได้ไหมคะ เมื่อน้องโตขึ้น หรือว่าโตขึ้นพฤติกรรมจะ จะแรงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดสาเหตุเป็นของเด็กเล็กถ้าเกิดจากตัวพัฒนาการนะคะพอเด็กเริ่มโตขึ้นพัฒนาการดีขึ้นอาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปได้เอง
ค่ะ อ๋อ
นะคะแต่ถ้าเกิดในเด็กวัยรุ่นหรือว่าเด็กโตเนี่ยสาเหตุเกิดจากความเครียดแล้วเขายังไม่สามารถจัดการปัญหานั้นได้นะคะหรือเขาไม่มีวิธีรับมือกับความเครียดที่เหมาะสมเราก็ยังเจอปัญหานี้ต่อไปได้นะคะ
ค่ะ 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 คุณหมอคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มีคำถามเริ่มถามกันเข้ามาแล้วนะคะ คุณไอราดานะคะ ถามว่าพอดีน้องอายุ เจ็ดแปด ขวบค่ะ เป็นเด็กที่ขี้กลัว แล้วเหมือนเขาจะวิตกกังวลในหลาย ๆ อย่างนะคะ อยากทราบว่าแบบนี้คุณแม่ต้องพามาปรึกษาคุณหมอไหมคะ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องดูว่ากังวลขนาดไหนนะคะกังวลถึงขั้นรบกวนกับชีวิตประจำวันจนถึงขั้นมีปัญหาต่อคนรอบข้างหรือว่าการไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ
ถ้าความกังวลนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเรื่องครอบครัวไปโรงเรียนหรือชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะลองค่อยๆฝึกให้น้องค่อยๆเผชิญหน้าดูก่อนได้
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณ คุณแม่ลอง ลองปรับดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เรา เรา เราพูดคุยกันถึงในเรื่องของเด็กทำร้ายตัวเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าระหว่างนี้มีคำถามพิมพ์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจ๋าจะอ่านให้คุณหมอฟังนะคะ แล้วอาการอย่างเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกนะคะ พฤติกรรมของลูกเนี่ยจะส่งผลเสียต่ออนาคตของน้องไหมคะ
คือการที่เด็กมีการเรื่องของทำร้ายตัวเองซ้ำๆอะค่ะ
ค่ะ
การทำร้ายตัวเองเนี่ยมันจะทำให้พอทำครั้งแรกสุดมันเป็นอะไรที่ยากที่สุดเพราะว่าเด็กจะกลัวเจ็บ
อาใช่ค่ะ
นะคะ พอทำครั้งถัดไปเนี่ยเด็กก็จะเริ่มคุ้นชินกับความรู้สึกนั้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นการปล่อยให้กระทำซ้ำๆเนี่ยจะทำให้มีโอกาสที่การทำร้ายตัวเองเนี่ยรุนแรงมากขึ้นได้ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการฆ่าตัวตายได้
อ๋อ
นะคะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเห็นพฤติกรรมอย่างนี้ก็คือควรที่จะรีบนะคะรีบ
ใช่ ค่ะ
รีบ รีบอะไรแบบนี้ แล้ว เอ่อ เมื่อกี้อะค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่อะค่ะ จะสังเกตได้ยังไงว่าลูกเนี่ยมีความเสี่ยงในเรื่องของทำร้ายตัวเอง อย่างเช่น บางบ้านน้องเป็นเด็กวัยรุ่นแยกห้องนอนกับคุณพ่อคุณแม่แล้ว อย่างเงี้ย อยู่ต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นเด็กสดใสร่าเริง แต่เข้าไปในห้องส่วนตัวน้องอาจจะแบบมีพฤติกรรมในเรื่องของการทำร้ายตัวเอง แล้วแบบนี้คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตรู้ได้ยังไงอะคะคุณหมอ
ค่ะ ก็จะสังเกตจากว่าตัวลูกเนี่ยมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปไหม
ค่ะ
เช่นเขาเริ่มแยกตัวมากขึ้น ไม่ค่อยสดใสร่าเริงเท่าเมื่อก่อน
อ๋อค่ะ
ดูเหมือนคล้ายๆจะหงุดหงิดง่ายขึ้น พอมีอะไรกระทบนิดนึงเนี่ยดูอารมณ์ขึ้นง่าย ดูควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเห็นมีเรื่องของการใส่เสื้อแขนขายาวตลอดเวลาทั้งที่อากาศร้อนใช่ค่ะหรือเห็นบาดแผลที่ไม่ทราบที่มา
เหมือนปิดอะไรหรือเปล่าอืมค่ะ
เห็นซ้ำๆลูกอธิบายไม่ได้บ่อยๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องระวังไว้ว่ามีเรื่องของการทำร้ายตัวเองไหม
ค่ะ แล้วเมื่อแบบว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ปุ๊บ รู้แล้ว แม่รู้แล้วว่าลูก จ อ่า เจอบาดแผล ลูกเจออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วแบบว่าลูกไม่ตอบ จี้ ๆ ลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณ คุณหมอคะ แบบเนี้ยคือควรทำไหมคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เมื่อสังเกตเห็นแล้ว ควรจะทำอย่างไรกับลูกดีคะ
ก่อนอื่นเลยถ้าคุณพ่อคุณแม่เจอว่าลูกมีเรื่องของทำร้ายตัวเองอะค่ะอย่างที่หมอบอกก็คือหนึ่งเรายอมรับก่อนว่าเออปัญหานี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนในบ้านจะต้องร่วมมือกันที่จะเปลี่ยนปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพื่อช่วยเหลือเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันถัดมาเลยนะคะก็คือเราก็ต้องรับฟังเขานะคะ ในวันที่เราจะรับฟังเขาได้เนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจเราก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าเด็กก็คงไม่อยากเล่าให้พ่อแม่ฟังแล้วถ้าเกิดพ่อแม่จะปฏิเสธตำหนิต่อว่าถูกดุหรือว่าไม่สนใจ
อืมใช่ค่ะคุณหมอ อา ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเขา
จึงจึงเป็นสิ่งที่เราจะมักจะได้ยินกันบ่อย ๆ ว่าเพื่อนมักจะรู้ก่อนพ่อแม่ใช่ไหมคะอา
ใช่
เหมือนกับเขาไว้ใจเพื่อน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเล่าให้เพื่อนฟัง
ใช
อื่ ม ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองทำแบบที่คุณหมอบอกดูอะนะคะ แล้วเมื่อไหร่อะคะ เมื่อไหร่ที่เรา พอหลังจากที่คุณแม่ลองปรับลองเปลี่ยนดูแล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่เราควรจะพามาพบคุณหมอได้
ค่ะก็คือว่าเราไปลองพูดคุยแล้วนะคะเด็กก็ไม่ค่อยจะพูดคุยกับเราเราไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับเขาได้นะคะหรือว่าพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองเนี่ยมันดูรุนแรงนะคะมีเรื่องของการใช้อาวุธหรือการทำร้ายตัวเองมันซ้ำๆนะคะก็แสดงว่าน่าจะควรต้องพามาปรึกษาแพทย์แล้วค่ะหรือหลายๆครั้งเป็นตัวเด็กเองเลยนะคะที่บอกกับคุณพ่อคุณแม่เลยว่าตอนนี้เขาต้องการที่จะปรึกษากับแพทย์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เพราะว่าเคยได้ยินคุณหมอบอกว่า บางครั้งก็มีเด็กนัดเข้ามาเองเด็กวัย่รุ่นนะคะ
ใช ค่ะ
น้อง ๆ เนี่ยคือเขาก็จะเล่น Social กันเยอะ
ใช
บางครั้งเขารู้ว่าเขาอะมีปัญหา
่
อ่า แต่คุณพ่อคุณแม่ก็คือยัง ยังไม่ยอมรับในปัญหาของลูก น้องก็นัด
ใช่
นัดที่จะมาพบคุณหมอเองโดยที่ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขับรถพามาก็เจอมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้เราอ่ะพูดกันถึงในเรื่องของประเด็นที่บ้านที่เจอน้องว่าน้องมีปัญหาในเรื่องของการทำร้ายตัวเอง แล้ว เอ่อ บ้านที่ยังไม่มีปัญหานะคะ อยากที่จะป้องกัน อยากที่จะ เอ่อ ป้องกันตรงเนี้ยควรทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะอันดับแรกสิ่งสำคัญเลยนะคะหมอก็พูดหลายรอบมากก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ภายในบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีลูกก็จะกล้าพูดคุยกล้าปรึกษากับเรานะคะอันที่สองเลยนะคะก็คือต้องฝึกให้น้องเนี่ยได้เผชิญหน้ากับการปัญหาด้วยตัวเองบ้างฝึกให้เขาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองและเขามีภูมิคุ้มกันที่จะรับมือกับเรื่องของการเผชิญความยากลำบากของอารมณ์นะคะแล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะก็คือฝึกให้ตัวลูกของเรานะคะกล้าที่จะพูดแสดงความเห็นกล้าที่จะแสดงอารมณ์ของตัวเองออกมานะคะกล้าที่จะร้องขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ถ้ามีสามอย่างเนี่ยจะช่วยป้องกันได้นะคะ
นะคะ สามอย่างนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวใครมีคำถามพิมพ์มาได้เลยนะคะ ตอนนี้เริ่มมีคำถามมาเยอะแล้วค่ะ คุณหมอ ลูก อ่า ถามเรื่องลูกเล่นเกมได้ไหมคะ ได้ได้ไหมคะ <laughs> ลูกเล่นเกมอยู่แล้วไปเรียกน้องจะมีอารมณ์รุนแรง โวยวาย ทุบตีสิ่งของแบบนี้แก้ไขได้ยังไงบ้างครับ อันนี้คุณพ่อถามมาค่ะ
เราต้องเข้าใจนะคะว่าเรื่องเด็กกับเกมเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะคะแล้วก็เวลาที่เวลาใครเล่นอะไรสนุกสนุกอยู่แล้วเราไปขัดอารมณ์
ค่ะ เขามีความสุขเนาะ ใช
โอ้มัน่โมโหมากเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการทำข้อตกลงกันมากกว่าค่ะว่าเออถ้า
อ่า ค่ะ
เวลาลูกเล่นเกมใกล้หมดเวลาจะให้พ่อเตือนยังไงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดเขามีแสดงอารมณ์ออกมามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ยจะให้คุณพ่อเนี่ยมีบทลงโทษยังไงได้บ้างนะคะ
ค่ะ อืมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของการทำข้อตกลงระหว่างกัน ระหว่างผู้ปกครองกับตัวน้องนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วปัญหาเหล่านี้ก็คือจะจะหมดไปเพราะว่าเด็กเขาก็จะเรียนรู้วินัย
ใช
ใช่ไหมคะ มันก็จะฝึกไปในถึงเรื่องของวินัยอย่างอื่นด้วยถูกต้องไหมคะคุณหมออ่างั้นเดี๋ยวคุณพ่อลองลองปรับลองไปปรับดูนะคะ
่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าน้องยังมีพฤติกรรมโวยวายหรือรุนแรงอะไรอย่างนี้อยู่อะค่ะ คุณหมอ
ก็ก็คือเราถ้าเราทำข้อตกลงกันไว้ใช่ไหมคะว่า
ทำข้อตกลงเรียบร้อยแล้วอันนี้ถามเผื่อเลย
เออถ้าเกิดเขามีพฤติกรรมรุนแรงนะคะเขาอาจจะเสนออ่ะอันแรกงดเล่นเกมก่อน
ค่ะ
หางดแล้วยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะมีเรื่องของการยึดโทรศัพท์อะไรต่างๆแต่ทางนี้เขาต้องยินยอมด้วยตั้งแต่แรกนะคะไม่งั้นเกิดเรื่องใหญ่แน่นะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าพอเราคุยตกลงกับเขาแล้วพอถึงเวลาเราก็ปฏิบัติตามนั้นจริงนะคะถ้าเขามีพฤติกรรมอะไรเหมาะสมเราก็
ค่ะ
พ่อก็ต้องใจร่มๆเหมือนกันนะคะว่าโอเคมันเกิดขึ้นได้นะคะเขาพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่นะคะเนาะอืม
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะอืม ตีทุบตีอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ ถ้าหากว่า พ่อบอกแล้วไม่ฟังหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างที่คุณหมอบอกว่าคุณพ่อต้องใจร่มเนาะการที่ยิ่ง่แบบปะทะกันก็จะยิ่งทำให้แบบว่าน้องเนี่ย
ค่ะ ใช
เอ่อ เรียกว่าอาจจะปัญหาเนี่ยอาจจะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่า ต่อไปน้องเล็กกันบ้างนะคะ น้องสองขวบค่ะ เวลาที่น้องไม่พอใจ แล้วจะชอบตีพ่อแม่ แล้วพอไม่พอใจก็จะโยนทิ้งของใช่ไหมคะ บาง อ่า บางครั้งไม่ได้ดั่งใจก็จะกัดมือตัวเองอีกค่ะ อ่า แบบนี้ต้องทำยังไงดีคะ อ่า น้องสองขวบค่ะ
สองขวบอย่างที่หมอบอกตอนแรกนะคะว่ามันเป็นเรื่องของพัฒนาการของเขาด้วยในเรื่องของภาษาอะไรต่างๆที่ยังไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
การที่เราจะสอนเขาเนี่ยเราจะต้องใช้คำง่ายๆนะคะเช่นถ้าเขาตีแม่ไม่ได้แม่เจ็บ
ค่ะ อ่า
ไม่ต้องอธิบายยาวนะคะเพราะว่าเด็กยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อ สั้นๆศัพท์สั้นๆค่ะ
สั้นๆ ใช่ค่ะแล้วก็ใช้วิธีการเบี่ยงความสนใจไปนะคะอ่ะเห็นเขากัดตัวเองเจ็บใช่ไหมแล้วก็พยายามอธิบายอารมณ์ของเขาอันนี้หนูโกรธใช่ไหมให้เขารู้จักอารมณ์ของตัวเองดึงมือเขาออกแล้วก็ชวนหาเขาให้ไปเล่นอย่างอื่นให้ทำอย่างอื่นใช่
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า ค่ะ เบี่ยงความสนใจ อ๋อ นะคะ เดี๋ยวลองปรับดูนะคะ โอเคค่ะ เด็กติดจอตลอดเวลา จะกลายเป็นเด็กสมาธิสั้นไหมคะ แบบนี้ต้องปรับเปลี่ยนยังไงดีคะคุณหมอ
ค่ะจริงๆแล้วการเล่นเกมเนี่ยไม่ได้ทำให้เด็กเป็นสมาธิสั้นแต่ว่าเด็กที่เป็นสมาธิสั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะติดจอหรือว่าเล่นเกมเนี่ยมากกว่าเด็กทั่วไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะขณะเดียวกันในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์เด็กได้เร็วอะค่ะมันเล่นปุ๊บกดปุ๊บมันได้ item ทันทีอะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยเสียโอกาสในการฝึกการรอคอยนะคะมันก็เจอทำให้เราเจอได้ว่าเด็กเนี่ยมีเรื่องของอารมณ์ร้อนใจร้อนอย่างนี้บ้างนะคะ
ค่ะ สนุก ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
เราอาจจะต้องมีเรื่องของการกำหนดกติกาในการเล่นเกมนะคะว่าเล่นได้นะไม่เกินเท่าไหร่ต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะถึงจะเล่นเกมได้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้ผู้ปกครองถามแบบนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการติดจอติดสื่ออะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ สื่อ เอ่อ โทรทัศน์หรือว่าสื่อสมาร์ทโฟนอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบอาจจะดูคลิปอะไรอยู่แล้วแบบ
ใช่ค่ะ
เอ่อ พ่อแม่บอกว่าพอแล้วทานข้าว อันนี้ก็อาจจะแบบถือว่าติดจอถ้าแบบลูกไม่ยอม
ใช่ค่ะจริงๆทุกอันนะคะเหมือนกัน
อืมอันนี้ก็ทำข้อตกลงเหมือนกันอ่าคล้ายๆกันเอามาปรับใช้ด้วยกันได้นะคะ
ใช่
คล้ายๆกับเรื่องของเล่นเกมนั่นเองนะคะ มาอีกเคสนะคะ น้องสองขวบค่ะ เวลาพ่อแม่คุยอะไรที่ไม่ตรงกับที่เขาคิด เขาจะตีหัวตัวเองค่ะ แบบนี้มีวิธีแก้ไขยังไง
อ๋อเราก็หันไปมองเขาอะค่ะคือจริงๆเขายังไม่เข้าใจหรอกค่ะเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงพ่อแม่ถึงจะหันมามองเขาให้ความสนใจกับเขานะคะเราก็อาจต้องหันไปดูแล้วก็ถามเขาต้องการอะไรลองพูดคุยกับเขาสื่อสารกับเขา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อาจจะแชร์กันไหมคะ เพราะเขาบอกว่าพ่อแม่พูดอะไรไม่ตรงกับที่เขาคิด
อ้าว
อ่า
อาจจะบอกอ๋อจริงๆอยากคุยด้วยใช่ไหม
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
เผื่อเขาอยากมีส่วนร่วมใช่ไหมคะคุณหม่ออ่า
ใช ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็ต้องลองปรับดูนะคะ ขอสอบถามค่ะ ในกรณีที่น้องเป็นเด็ก อ่า อาจจะแบบพูดโกหกนะคะ เราจะมีวิธีการแก้ไขไหมคะ กรณีที่อยากปรึกษาเพิ่มเติม สามารถไปปรึกษาที่โรงพยาบาลได้ไหม อ่ะ ปรึกษาเพิ่มเติม ปรึกษาได้ค่ะ แต่ว่าคุณหมอตอบตรงนี้ก่อนละกันว่า อ่า เด็กที่แบบว่า ไปเล่นน้ำมาหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้เปิดตู้เย็นใช่ไหม <laughs> อย่างนี้ไม่ได้เปิดค่ะ
อ่า
กินช็อกโกแลตของแม่หรือเปล่า ไม่ได้กินค่ะ อะไรอย่างนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆหมอไม่ชอบใช้คำว่าพูดโกหกนะคะ
อ่า อ่าค่ะ
เพราะว่าคำว่าพูดโกหกเนี่ยเป็นคำพูดเชิงลบนะคะ
ค่ะ
เราจะบอกว่าเขาพูดไม่ตรงกับความเป็นจริง
โอเค
เพราะสาเหตุที่ส่วนใหญ่เด็กเขาพูดไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
พูดไปแล้วต้องถูกดุ
กลัว
อ่าใช่
<laughs> ใช่ไหมใช
ใช่นะคะ
่
อ่าพูดไปแล้วจะเกิดผลลบกับตัวเองนะคะ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราอยากให้ลูกพูดกับเราตามความเป็นจริงนะคะ บางทีเราก็ต้องอ่าถ้าเกิดเขามาบอกเราตามความเป็นจริงนะคะ
ค่ะ
แล้วเราไปโกรธโมโห
ค่ะ
ตีอ้าวทำแก้วของแม่แตกพูดจบปุ๊บโดนตีนะคะวันหลังเขาก็คงไม่อยากจะพูดใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเพียงแต่ถ้าเกิดเขามาบอกเรางั้นเราก็อาจจะต้องชื่นชมเขาเหมือนกันพ่อแม่ชื่นชมนะที่หนูกล้าหาญมากที่บอกความเป็นจริงกับแม่
อ๋อ ค่ะ
เนาะแต่ในเรื่องของการทำแตกเนี่ยแม่ก็รู้สึกเสียใจนะเราจะแก้ไขมันยังไง
อ่า
อย่างนี้นะคะ
ต่อต่อไปหนูต้องระวังนะ
ใช่
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แต่ไม่ใช่พอบอกปุ๊บโดนดุทันทีอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่อยากบอก
อ่า ใช่ อะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ ใช่นะคะ โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวลองปรับดูนะคะ แต่ว่าถ้าอยากปรึกษาเพิ่มเติมก็สามารถเอ่อโทรนัดหมายได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ อ่า เด็กอายุเท่าไหร่ที่เดี๋ยวกันนะคะ เดี๋ยวขออ่านก่อน อ่า เด็กอายุเท่าไหร่คะที่หากยังไม่พูดแล้วถือว่าพัฒนาการช้า
เอ่อเด็กหนึ่งขวบต้องเริ่มพูดมาหนึ่งคำนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสักขวบครึ่งเนี่ยยังไม่มีคำพูดที่สื่อความหมายได้ เช่นพ่อแม่หรือคำที่มีความหมายเนี่ยถือว่าล่าช้านะคะ
ค่ะ
ต้องมาได้รับการปรึกษา
อ๋อหนึ่งขวบพูดได้หนึ่งคำอ่ะอย่างอาจพูดหม่อมหม่ำอันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ อ่าหนึ่งหม่ำหม่ำเป็นคำไม่มีความหมาย
<laughs> เอาเหรอคะ
ค่ะ <laughs> อันนี้จะเล็กกว่านั้นหนึ่งขวบต้องเป็นคำที่มีความหมายแล้วค่ะเช่นนม
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อแม
พ่อแม่
่
น้ำอย่างนี้นะคะ
อ๋อนะคะอ่าเพราะว่าบางเด็กบางคนเขาก็จะเรียกเห็นหน้าแม่ก็หม่ำหม่ำเห็นหน้าพ่อก็หม่ำหม่ำทุกอย่างคือหม่ำหม่ำ
อ่าใช่ อันนี้ยังไม่ไม่เรียกเป็นคำ
อันนี้ไม่มีความหมายอันนี้เรียกว่าไม่เป็นคำนะคะโอเคค่ะ
ใช่
ตอนนี้คุณแม่ถามนะคะ ตอนนี้แบ่งเวลาให้น้องเล่นอยู่ค่ะ แต่เลือกเกมให้น้อง เช่น Minecraft คือเกมอะไรเอ่ย เดี๋ยวกันนะคะ ที่ให้น้องคิด อ๋อ คิดสร้างตามจินตนาการ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ไหมคะ เป็นเกมสำหรับเด็ก น่าน่าจะเป็นเกมสำหรับเด็กค่ะคุณหมอ
ค่ะ จริงๆแล้วคือให้ลูกเล่นเกมอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยต้องคอยสามารถให้คำแนะนำเขาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการกำหนดเวลาให้เหมาะสม
ค่ะ
เท่านั้นค่ะ
โอเคนะคะ ลูกแสดงว่าเด็กสองขวบน่าจะเป็นปัญหาคล้ายๆกันค่ะคุณหมอ เพราะว่านี่คุณแม่อีก เอ่อ อีกท่านหนึ่งพิมพ์มานะคะ ลูกจะสองขวบค่ะ ชอบตีหัวตัวเองเหมือนกัน หรือว่าเขาดูพฤติกรรมอะไรมาหรือเปล่าคะ เขาถึงแบบว่าเห็นแล้วแบบตีหัวตัวเอง
อ่าค่ะก็น่าจะเป็นเขาอยากจะสื่อสารอะไรอยู่อะค่ะเพียงแต่เขายังสื่อสารได้ไม่ทันใจ
ค่ะ อ๋อ
คำเขายังไม่เยอะอะค่ะแล้วก็ช่วยค่อยๆสอนเขาลองดูว่าจริงๆเขาต้องการอะไรอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะลองถามดู
ถ้าเราเข้าใจความต้องการเขามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยสอนคำศัพท์ให้เขาพฤติกรรมก็จะค่อยๆลดลงไป
ค่ะ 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 โอเคนะคะ เดี๋ยวลองปรับดูนะคะ อ่า น้องสองขวบครึ่ง ยังพูดเป็นประโยคสื่อสารตอบโต้กับคุณแม่ไม่ได้เลยค่ะ แบบนี้ถือว่าพัฒนาการช้าไหมคะ สองขวบครึ่งค่ะ
สองขวบครึ่งยังถือว่าปกติค่ะสักประมาณสามขวบเนี่ยจะเริ่มเป็นประโยคได้สั้นๆค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
เช่นฉันหิวน้ำหนูอยากไปเข้าห้องน้ำนะคะเริ่มเล่าสั้นๆแล้วก็สี่ขวบเราถึงจะเริ่มเล่าเรื่องได้เต็มที่
อ่า อ๋อค่ะ ก็เห็นบางบ้านเขาจะชอบชวนลูกคุยเพื่อต่อประโยคไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ช่วยฝึกได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ ทำอันนี้ทำอันนี้กินยังไงคะ
อ่า
อันนี้อร่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะช่วยฝึกเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอาจอาจจะต้องอาจจะลองดูแต่ว่าสองขวบครึ่งถือว่าโอเคอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
คุณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ต้องแบบเร่งรัดว่าเออลูกต้องพูดให้ได้เร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพียงแต่ก็คุยกับเขาบ่อยๆอ่านนิทานกับเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้คำศัพท์มากขึ้น
คุยไปเรื่อยๆใช่ค่ะ อ๋อใช่ใช่อ่านนิทาน ถูกต้องค่ะนะคะ โอเคค่ะ ถามคุณหมอครับ ทำไมเวลาพ่อกับแม่พูดคุยกันกับน้องหกขวบ อ๋อ น้องพูดแทรกเข้ามาอ่ะสมมติคุณพ่อคุณแม่คุยกันอยู่
อ่า
เอ๊ะ วันนี้จะไปกินข้าวตรงนั้นน้องก็จะพูดแทรกขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ
ค่ะในเรื่องของการพูดแทรกก็จะต้องสอนนะคะมันเป็นเรื่องของการรอคอยอะค่ะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้ถ้าผู้ใหญ่พูดกันอยู่เนี่ยเขาจะต้องรอก่อนนะรอพ่อแม่พูดจบก่อนถึงจะพูดได้ค่ะการที่เราค่อยๆบอกเขาค่อยๆสอนเขาก็จะฝึกเขาอะค่ะแต่อีกส่วนหนึ่งก็จะเจอได้บ่อยอะค่ะในกลุ่มเด็กที่เป็นสมาธิสั้นนะคะเนื่องจากเขารอไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีพฤติกรรมเรื่องของพูดโพร่งพูดแทรกบ่อยๆได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อาจจะต้องไปดูพฤติกรรมอื่นๆร่วมด้วย
ค่ะ ถ้าหากว่าในเรื่องของถ้าน้องน้องสมาธิสั้นนี่ก็คืออาจจะต้องมาเอ่อพบคุณหมอที่แผนกถูกต้องไหมคะอ่าที่ที่กุมารเวชนะคะ
ใช่ค่ะ
พัฒนาการเด็กค่ะ ลูกติดคำพูดมาจากสื่อคลิปค่ะ แล้วมาด่าคนอื่นๆ แบบนี้ต้องสอนลูกยังไงให้หายครับ ติดมาจากสื่อ
อืม
อ่าน่าจะต้องแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ควบคุมในเรื่องของสื่อไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะอืม
ค่ะต้องทำข้อตกลงกันนะคะว่าถ้าเกิดมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
เอาจากที่สื่อทีวีอะไรมาใช้เราอาจจะต้องมีเรื่องของการงดใช้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ น้องหนึ่งขวบครึ่งค่ะ ไม่พอใจชอบทำร้ายตัวเอง หรือชอบหยิกคนอื่น ควรปรับความเข้าใจกับน้องยังไงดีคะ ขวบครึ่งเองค่ะ
ค่ะขวบครึ่งเราก็เอามือน้องเขาลงนะคะกอดเขาไว้ก็บอกเจ็บเนาะแบบนี้ไม่เอา
คุณแม่ขวบครึ่ง ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่าแล้วก็เบี่ยงความสนใจ
ใช่ แบบที่คุณหมอบอก อ่า นะคะ ลองดูนะคะ ขวบครึ่งเอง เพราะว่าน้องยังไม่รู้ศัพท์หรือยังไม่รู้อะไรนะคะ
ใช่
อ่า อะไรเอ่ย พอสอน อันนี้นะคะ คุณแม่บอกว่าพอเวลาสอนลูกแล้วลูกก็จะบีบน้ำตามาก่อนเลย เป็นเด็กผู้ชายเก้าขวบ แบบนี้คือปกติไหมคะหรือยังไงไหม
อืม
เวลาสอนแล้วแบบเสียใจ อ่า น่า น่า น่าจะประมาณนั้นนะคะ น้องน่าจะเสียใจกับ กับสิ่งที่แบบคุณแม่ดุหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือเด็กแต่ละคนนี่บอกเลยว่าพื้นฐานอารมณ์ไม่เหมือนกันนะคะ เด็กบางคนก็อาจจะเซนซิทีฟง่ายบางคนก็เป็นเด็กที่ร่าเริง
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจเขาเฉยๆว่าตัวตนเขาเป็นยังไงนะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาสอนแล้วเขาร้องไห้ก็ไม่เป็นไรก็รอเขาสงบอะค่ะ พอสงบก็สอนต่อค่ะ
ค่ะ อืม แต่ถ้าเขาแบบร้องไห้ตลอดเลยครับ แม่ แม่ยังไม่ทันพูดอะไรเลย แม่แค่ อะ แป๊บเดียวเขาร้องก่อนละ ร้องนำเราก่อนละ
เดี๋ยวเขาก็สงบค่ะเขาร้องไม่ได้นานหรอก
อย่างนี้ อ๋อ <chuckles>
<laughs> แต่ก็โอเคอ่ะเดี๋ยวร้องให้พอเนาะ
ค่ะ
มันกังวลใช่ไหม
ค่ะ
ตกใจใช่ไหมอ่าเดี๋ยวแม่จะอยู่เป็นเพื่อนก่อนละกันเดี๋ยวพอหนูสงบเรามาคุยกันต่อนะ
อ๋อค่ะ ๆอา ค่ะ โอเคค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ลองดูนะคะ น้องอายุ สิบสอง ขวบ เวลาบอกสอนน้องจะมีอาการต่อต้าน เป็นวัยรุ่นเลยค่ะ ชอบอยู่คนเดียว ต้องแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
อ่าค่ะ วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ถ้าเกิดจะสอนได้นะคะต้องสนิทกันค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่สนิทกันเนี่ยบอกให้ไปซ้ายหันขวาทันทีนะคะใช่
อืม ต่อต้านเลย ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ที่ดีก่อนถึงจะฟังมากขึ้น
ค่ะ
อันที่สองคือวัยรุ่นเนี่ยจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ชอบให้ใครมาสั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสอนเขาแบบเนียนๆนะคะ
อืม
สอนเหมือนไม่สอน เหมือนแค่พูดคุย แต่จริงๆเราแอบแทรกเข้าไปนะคะ
อา
ใช่คำสั่งเหมือนกรอบ
ค่ะ
เราต้องทำให้เหมือนไม่มีให้เขาได้เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ด้วยตัวเอง แต่จริงๆแล้วมันมีกรอบที่เราสร้างไว้อยู่
ค่ะ อืม
นะคะ
นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อลองปรับดูนะคะ อา ของคุณแม่ค่ะ น้องเป็นคนขี้กลัวและเหมือนขี้กังวล คุณแม่ลองคอยสอนและปรับแล้วค่ะ น้องก็ยังกลัวเกือบทุกสิ่งเหมือนเดิม แบบนี้คุณแม่ต้องพาไปปรึกษาคุณหมออยู่ไหมคะ
อ๋อค่ะ ก็ถ้าเด็กขี้กลัวขี้กังวลนะคะ มันจะเป็นลักษณะของเด็กที่ปรับตัวได้ค่อนข้างช้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เด็กบางคนเขาปรับตัวได้นะ แต่เขาต้องใช้เวลาค่ะ
ค่ะ
เนาะ บางทีบางครั้งความกลัวเนี่ยเขาจะกลัวเนี่ยเกิดจากการที่หนึ่งเขาจินตนาการ สองเขาหันมาสังเกตผู้ปกครอง ถ้าผู้ปกครองเองก็ขี้กลัวขี้กังวลเหมือนกันเนี่ยลูกก็มีแนวโน้มที่จะขี้กลัวได้ง่ายนะคะ
อืมค่ะ
อันที่สามก็คือพอเด็กกลัวเนี่ยพ่อแม่ก็จะเข้าไปช่วยเร็วนะคะ
อ๋อค่ะ
ยิ่งเราเข้าไปช่วยเขาเร็วเขาก็จะไม่ค่อยได้ฝึกเผชิญหน้าด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะคะ เราก็ต้องปรับจากตรงนี้นะคะ
ค่ะ หรือเป็นคำที่แบบว่าอย่างงี้ไหมคะคุณหมอแบบเวลาเห็นลูกจะทำอะไร ห้าม อย่า อันนี้จะทำให้เด็กเขากลัวเขากังวลไหมคะ
อ่า
หรือว่าเกี่ยวไหมเอ่ย
ก็ถ้าเราห้ามเขาบ่อยเขาก็จะไม่กล้าที่จะลงมือทำอะค่ะใช่
ค่ะ อ๋อค่ะ โอเคนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ยังกังวลอยู่ก็สามารถที่จะโทรติดต่อนัดเบอร์ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้นะคะ เพื่อเข้ามาปรึกษากับคุณหมอนะคะ โอเคค่ะสำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมก็ลองโทรเข้ามาปรึกษากันนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าลองปรับดูแล้ว น้องยังยังพฤติกรรมยังเหมือนเดิมอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากที่จะเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมก็คือนัดวันได้เลยคุณหมอออกตรวจวันเวลาใดบ้างคะ
อ๋อออกวันทุกวันพุธนะคะ
ทุกวันพุธวันนี้นั่นเองจบไลฟ์แล้วมาเลยได้ไหมคะ
ตอนเย็น อ๋อ ต้องนัดคิวก่อนนะคะ
<laughs> ต้องนัดคิวนะคะ เพราะว่ามีคุณหมอก็คือมีมีหลายเคสเหมือนกันนะคะ หรือว่าลองลองโทรเข้ามาก็ได้เผื่อว่าแบบวันนี้เกิดมีคิว cancel หรืออะไรยังไง ถูกต้องไหมคะ ก็รีบโทรเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เบอร์เมื่อกี้ แล้วก็มีวันอาทิตย์ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าวันอาทิตย์ตอนเช้านะคะ ก็ต้องเช็คคิวอีกทีหนึ่งนะคะว่าสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่นะคะของเดือนค่ะ
ค่ะ
นอกนั้นก็คือ คุณหมอหยุดนะคะ แต่ก็คือยังมีคุณหมอในเรื่องของถ้าเป็นเด็กเล็กพัฒนาการนะคะ ก็คือสามารถโทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้ เพราะว่ายังมีคุณหมอท่านอื่นๆนะคะ ที่ออกตรวจอยู่นะคะ ที่คลินิกพัฒนาการเด็กของเรา แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่แผนกกุมารเวชนะคะ เรามีคุณหมอหลายสาขาเลยค่ะ
ค่ะ
คุณหมอไข่มุกไม่ไม่ไม่อ่าไม่ได้มีแค่คุณหมอไข่มุกท่านเดียวนะคะ เรายังมีคุณหมอในด้านของผิวหนังเด็กหัวใจเด็กโรคไตในเด็กนะคะ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้คุยกับคุณหมอ ความเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยก็นำมาซึ่งอารมณ์เหล่านี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหม่คะอ่าเพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่เรียกว่า
ใช
หาพาลูกเนี่ยมาหาคุณหมอได้ครบเลยหลายสาขาเลยนะคะะที่พญาไทศรีราชาของเรา แล้วก็นอกจากนี้ค่ะก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าที่แผนกกุมารเวช เรียกว่าถ้าลูกเจ็บป่วยเป็นไข้ตัวร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ตอนกลางคืนก็คือสามารถที่จะพาลูกมาพบคุณหมอได้ตลอดเลย เพราะว่าเราเนี่ยมีกุมารแพทย์อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ถ้า คิดว่าลูกมีปัญหาหรือว่าลูกเจ็บไข้ไม่สบายยังไง ก็แนะนำเลยค่ะว่ามาที่พญาไทศรีราชากันได้นะคะ จดเบอร์ด้านล่างกันเอาไว้ได้เลยนะคะ ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอไข่มุกมากๆเลย เดี๋ยวไลฟ์จบคุณหมอไปออกตัวต่อแล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่มีคำถามเกี่ยวกับพัฒนาการอยากที่จะให้คุณหมอมาออกไลฟ์อีกนะคะ เรื่องอะไรก็ลองส่ง inbox กันเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองท่านอื่นเนี่ยได้ทราบเหมือนเหมือนกันแบบนี้เออบางครั้งเราก็ได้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 รู้ของบ้านอื่นด้วยนะคะ คุณหมอว่าอ๋อบ้านอย่างเมื่อกี้ค่ะจ๋าก็เพิ่งรู้ว่าเอ๊ะเขาเป็นเทรนกันหรือเปล่าเด็กสองขวบที่จะแบบว่ามีการเอ่อตีตีตีตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันจากที่คุณพ่อคุณแม่เม้นกันเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เรียกว่าได้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันผ่านไลฟ์ด้วยนะคะ ถ้าอยากที่จะชมไลฟ์ไหนก็เม้นกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะจ๋าแล้วก็คุณหมอไข่มุกต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ติดตามเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ